อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ในคาบนี้นะคะ นักเรียนชั้นป .2 ก็มาเจอกับคุณครูในวิชาหะดีษนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะขึ้นในหะดีษใหม่จะเป็นเรื่องอะไรต้องรอดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนหะดีษที่เราเรียนผ่านมาแล้วก่อนนะคะ เราเรียนผ่านมากันกี่หะดีษแล้วคะ3หะดีษนั่นเองนะคะ เราเรียนผ่านมา3หะดีษนะคะ วันนี้คุณครูจะขึ้นในส่วนของหะดีษที่4นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปนั้น เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชรอฮลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาอามีน เดี๋ยวเรามาทบทวนหะดีษที่1ถึงหะดีษที่3ไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่หะดีษที่1นะคะ หะดีษที่1การกล่าวสลามอัฟชุสสลามาบัยนะกุมจงทำให้สลามแพร่หลายในหมู่พวกท่านบันทึกโดยอบูดาวูด นะคะหะดีษที่2หะดีษที่2การให้ของขวัญตะฮาเดาตะฮาบูจงให้ของขวัญซึ่งกันและกันแล้วพวกเจ้าจะมีความรักซึ่งกันและกันบันทึกโดยไบฮะกี ต่อไปนะคะเป็นหะดีษสุดท้ายที่เราเรียนกันผ่านมาแล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือหะดีษที่3นะคะ มาอ่านพร้อมกันเลยค่ะหะดีษที่3อาหารมาอาบันนบียูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตออามันกอตตุอินิชตะฮาฮูอะกะละฮูวะอินกะริฮะฮูตะรอกะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยตำหนิอาหารเลยหากท่านชอบท่านก็รับประทานและหากท่านไม่ชอบท่านก็ไม่รับประทานบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม ฮะดีษที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าอาหารเนี่ยเป็นความกรุณาเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์นะคะที่อัลลอฮ์เนี่ยประทานอาหารมาให้เรากินให้เรารับประทานประทานเครื่องดื่มมาให้เราดื่มในทุกๆวันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องขอบคุณต่อความเมตตาของอัลลอฮ์นะคะเพราะว่าหากว่าเราไม่ขอบคุณเนี่ยพระองค์ก็อาจจะเอาสิ่งนั้นกลับคืนไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะคะแล้วก็ไม่ตำหนิอาหารหากว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านเองเนี่ยก็ไม่เคยตำหนิอาหารเลยนะคะหากท่านชอบท่านก็รับประทานและหากท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ได้รับประทานแล้วก็ไม่ได้ตำหนิอะไรนะคะท่านนบีเนี่ยได้ทำให้เราดูไว้เป็นแบบอย่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะต้องไม่ตำหนิอาหารนะคะและต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะคะที่วันนี้เนี่ยเรามีอาหารที่จะรับประทานนะคะเราต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ให้มากๆนะคะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันถึงมารยาทในการรับประทานอาหารเองนะคะซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้บอกเราแล้วก็ปฏิบัติให้เราดูเป็นแบบอย่างไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามารยาทในการรับประทานอาหารเนี่ยคืออะไรนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่ามารยาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราต้องดูก่อนว่าสิ่งที่มุสลิมเนี่ยสามารถรับประทานได้เนี่ยต้องเป็นอย่างไรนะคะก็คือต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลต้องเป็นสิ่งที่ศาสนาเนี่ยอนุมัติให้รับประทานได้นะคะต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้นนะคะสิ่งที่ฮารอมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะคะเพราะว่าอาหารทุกคำที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในเลือดเนื้อของเรานะคะและมันจะส่งผลต่อจิตใจของเราส่งผลต่อการปฏิบัติอามาลอิบาดะห์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกรับประทานในสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้นนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารมีมากมายเลยนะคะคุณครูก็จะยกมาบางส่วนนะคะจากมารยาททั้งหมดนะคะข้อแรกเลยคือต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยให้ใช้มือในการรับประทานอาหารนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกซุปหรือว่าข้าวต้มที่มันมีน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ช้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องล้างมือก่อนที่รับประทานอาหารนะคะไม่ว่าเราจะกินด้วยมือหรือกินด้วยช้อนนะคะเพราะว่ามีหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกไว้ว่าบารอกัตของอาหารความจำเริญของอาหารเนี่ยอยู่ที่การล้างมือก่อนรับประทานอาหารและการล้างมือ หลังรับประทานอาหารนะคะที่เราต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามือของเราเนี่ยมันสะอาดหรือเปล่านะคะไม่รู้ว่ามือของเราเนี่ยมันมีสิ่งสกปรกหรือว่าเชื้อโรคอยู่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นที่ดีเลยให้ชัวร์เลยก็คือให้เราเนี่ยล้างมือก่อนนะคะก่อนที่จะไปรับประทานอาหารก่อนที่จะไปกินข้าวหรือหยิบจับอาหารหรือขนมนะคะเราต้องล้างมือก่อนเลยนะคะมานะคะข้อต่อไปคือให้เรานั่งรับประทานอาหารนะคะ เวลาที่เรารับประทานอาหารหรือไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราดื่มน้ำก็ตามนะคะก็ให้เรานั้นนั่งรับประทานอาหารนะคะให้เรานั่งดื่มนะคะยกเว้นว่าจะเป็นน้ำซัมซัมที่ว่าให้ยืนดื่มได้นะคะแต่น้ำธรรมดาน้ำผลไม้ทั่วไปหรือว่าอาหารเนี่ยที่ดีเลยให้เรานั่งกินนั่งดื่มนะคะเพราะว่ามีฮะดีษมากมายเลยนะคะที่ว่าท่านนบีเนี่ยได้ห้ามจากการยืนดื่มได้ห้ามจากการยืนกินนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนั่งกินนั่งดื่มนะคะ ต่อไปนะคะให้เราเนี่ยรับประทานอาหารด้วยกับมือขวานะคะเพราะว่ามือขวาเนี่ยเราใช้ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะส่วนมือซ้ายเนี่ยเราใช้ในการเข้าห้องน้ำอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะใช้มือขวาในการรับประทานอาหารนะคะแล้วก็มีหะดีษของท่านนบีได้บอกไว้ด้วยว่าท่านนบีเนี่ยได้บอกว่าเมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยกินก็ให้เขากินด้วยกับมือขวาแล้วเมื่อเขาดื่มก็ให้เขาดื่มด้วยกับมือขวาเพราะแท้จริงชัยฏอนนั้นมันกินแล้วก็ดื่มด้วยกับมือซ้ายนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมนั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะกินด้วยกับมือขวาแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยเราก็ต้องอ่านดูอากันก่อนนะคะไหนเรามาทบทวนดูอาก่อนรับประทานอาหารพร้อมกันสิคะ ลืมไปหรือยังเอ่ยเราต้องอ่านดูอาก่อนรับประทานอาหารนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชัยฏอนจะมาแย่งเรากินแล้วเราจะกินไม่อิ่มนะคะเรามาทวนดูอาก่อนรับประทานอาหารพร้อมกันค่ะ อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีมารอซักตานาวะกีนาอาซาบันนาร์ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เราจะต้องอ่านดูอาก่อนรับประทานอาหารก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใช้นิ้ว3นิ้วในการรับประทานอาหารนะคะ ก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้และนิ้วกลางนะคะใช้3นิ้วนะคะ ที่ใช้3นิ้วนี้นะคะเนื่องจากว่าคนอาหรับเนี่ยเขาจะกินส่วนใหญ่แล้วอาหารเขาก็จะเป็นพวกขนมปังหรือว่าโรตีจิ้มแกงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยให้ใช้นิ้ว3นิ้วเนี่ยในการหยิบกินนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ยกินข้าวใช่ไหมคะก็ให้เราใช้5นิ้วได้นะคะหรือว่าถ้าเป็นของเหลวพวกข้าวต้มซุปก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้เนี่ยก็เราก็สามารถใช้ช้อนในการกินได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกของแห้งเช่น ขนมปังโรตีเนี่ยก็มีสุนนะให้เราใช้3นิ้วนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะคะหยิบกินทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ต่อมานะคะก็คือให้เลียนิ้วของเราก่อนที่จะล้างมือนะคะเพราะว่ามีหะดีษบทหนึ่งเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สั่งใช้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยให้เลียนิ้วมือนะคะหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นท่านก็กล่าวว่าแท้จริงพวกท่านเนี่ยไม่สามารถทราบได้ว่าบารอกัตของอาหารเนี่ยอยู่ณส่วนใดของอาหารของท่านซึ่งนั่นก็หมายความว่าบารอกัตของอาหารหรือว่าความจำเริญของอาหารนั้นน่ะอาจจะติดไปกับเม็ดข้าวที่มันอยู่ติดกับมือเราก็ได้นะคะดังนั้นเลยให้เราเนี่ยเลียนิ้วของเราหรือว่าดูดนิ้วของเรานะคะหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ค่อยไปล้างมือนะคะหรือว่าข้าวที่หกบนผ้าซอฟรอที่เราปูตอนกินข้าวเนี่ยหากว่ามันหกเนี่ยเราก็สามารถเก็บขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าผ้านั้นเนี่ยมันต้องเป็นผ้าสะอาดอยู่แล้วนะคะเราก็สามารถเก็บข้าวนั้นขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าอาหารเม็ดใดที่มันมีบารอกาซ่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกินไม่ให้เหลือเลยนะคะแล้วก็ห้ามกินหกด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาหารติดมือเราก็ต้องเลียนิ้วของเรานะคะหรือว่าดูดนิ้วของเรานะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไปล้างมือนะคะ หลังจากที่เราล้างมือแล้วนะคะนักเรียนก็อย่าลืมนะคะดูอาหลังรับประทานอาหารเราต้องอ่านด้วยนะคะขอบคุณอัลลอฮ์เรามาอ่านดูอา หลังรับประทานอาหารพร้อมกันดีกว่าค่ะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัฏอะมะนาวะซะกอนา วะญะอะลานามุสลิมีนหรือว่ามีนัลมุสลิมีนก็ได้นะคะ การบ้านในคาบนี้นะคะจะมี2อย่างนะคะอย่างแรกเลยก็คือให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปท่องจำหะดีษที่3นะคะอาหารของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอัดคลิปส่งมาให้ครูฟังนะคะแล้วก็อย่างที่2ก็คือให้นักเรียนอ่านในกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองอันนี้นะคะหน้าที่105นะคะเดี๋ยวนักเรียนมาอ่านตามคุณครูก่อน1ครั้งนะคะ อิสลามสอนมารยาทในการรับประทานอาหารแก่เรา เราล้างมือก่อนรับประทานอาหาร เรานั่งรับประทานอาหารด้วยมือขวา เราใช้นิ้ว3นิ้วในการรับประทานอาหาร คือหัวแม่มือ หัวแม่มือคือนิ้วโป้งนะคะ นิ้วชี้และนิ้วกลาง หลังจากรับประทานอาหารอิ่มแล้ว เราเลียนิ้วก่อนที่เราจะล้างมือ การบ้านในคาบนี้นะคะมี2อย่างด้วยกันนะคะ1ก็คือให้นักเรียนอัดคลิปท่องจำฮะดีษที่3นะคะเรื่องอาหารส่งมาให้ครูประจำชั้นนะคะและ2นะคะก็คือให้นักเรียนอ่านในหน้าที่105นะคะในกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะคะแล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นพร้อมลงวันที่ด้วยค่ะและสำหรับคาบนี้นะคะครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ